สวัสดีครับพบกับผมหม่านผินนะครับและ Channel feelthai ใน YouTube ครับผมอยู่ที่สนามบิน เมืองฉงชิ่งนะครับก็ ตรงนี้เป็นตู้น้ำร้อนนะครับจะสาธิตให้ดูว่าตามสนามบินหรือตามที่ต่างๆของเมืองจีนเนี่ยเขามีตู้น้ำร้อนให้แล้วก็บางที่ก็จะมีแก้วไว้ให้ด้วยนะครับ แต่นี้กดเนี่ยมันจะมีระบบล็อกอยู่อันนึงก่อนนะฮะถ้ากดน้ำร้อนเนี่ยเพราะว่าป้องกันคนกดแล้วโดนน้ำร้อนเพราะน้ำร้อนเขาร้อนมากๆมันจะต้องสังเกตแล้วก็ปลดล็อกก่อนนะครับน้ำร้อนถึงจะออกนะฮะ มีหลายที่เนี่ยบางคนทำไมกดน้ำร้อนไม่ออกนะฮะก็ต้องระวังตรงนี้นะฮะเขาจะมีตัวปลดล็อกเป็นเซ็นเซอร์นิดหนึ่งก่อนคือต้องกดอีกตำแหน่งหนึ่งก่อนน้ำร้อนที่จะออกมา ให้ระวังด้วยนะครับน้ำร้อนเนี่ยถ้าเป็นถ้วยกระดาษให้เนี่ย น้ำร้อนนี่เขาจะร้อนมากนะครับเอากระดาษทิชชู่หรืออะไรเนี่ยไปพันไว้ก่อนนะฮะ นี่ครับจะกดให้ดูใหม่นะฮะ นี่ครับ นะ กดตัวจะมีตัวเซ็นเซอร์เป็นตัวล็อกเห็นไหมครับเนี่ยฮะเป็นตัวเซ็นเซอร์ที่เป็นตัวล็อกนะฮะ แล้วก็กดปุ๊บเนี่ยมันจะถึงจะ น้ำถึงจะไหลนะ ครับนี่ฮะกดนะฮะ แล้วก็มากดเนี่ยตัวล็อกนี้ฮะ ตัวล็อก ทิ้งนะฮะมันถึงจะน้ำถึงจะไหลออกมา แล้วก็ร้อนมากครับขอเตือนว่า ร้อนมากครับ แล้วก็คนจีนเนี่ยครับเขาจะมี กระติกน้ำร้อนเล็กๆมีกล่องใส่น้ำร้อนมีอะไรต่ออะไรนะครับนะฮะเพราะว่าตามที่สาธารณะเขาจะมีน้ำร้อนให้กรอก เวลานักท่องเที่ยวจีนมาเมืองไทยเขาจะงงแล้วทำไมเมืองไทยไม่มีที่ให้ ไม่มีน้ำร้อนฟรีให้นะครับเพราะเขาจะชงชานะครับหรือว่าอย่างเค้กของผมนี่ผมจะมาชงกาแฟนะครับสังเกตผมเอากระดาษมาลองไว้นะครับเอาเป็นโบชัวพวกที่ท่องเที่ยวเนี่ยมาลองไว้เพราะว่ามันร้อนมากนะครับ ในระหว่างรอรับกระเป๋านะฮะนี่เห็นไหมครับสายพานกระเป๋าอยู่ด้านหลังผมก็ ชงกาแฟทานนะครับ ก็เก็บเรื่องเล่ามาจากการเดินทางในจีนนะครับตู้กดน้ำร้อนแบบจีนนะครับไปเจอแล้วจะไม่งงครับผม พบกันใหม่กับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ